สวัสดีจ้า เอามาขอสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะเร็ว
ค่ะ หนูจะตก
เอาไปหอมมาเร็ววันนี้เรามาบอกสิว่าเราจะทำอะไรกัน เราเร็วมาบอกใกล้ๆเร็ว มา
กล้วยไม้ทอด
เอาออกจากหลังนะดีๆทำอะไรกินคะ
กล้วยไม้
<laughs> วันนี้มีกล้วยไม้อะไรบ้างที่เราจะมาทำกิน ที่เราจะมาทอดกิน เอาบอกสิบอกโอ้ อะ <laughs> มีหวายเกลียว มีหวายคิงดราก้อน แล้วก็หลายหลายอย่างเลยเอาบอกไป
ไหวคิงแล้วก็
หวายเกลียวพูดดังๆหวายคิงดราก้อน
ไหวเจียว ไหวคิงแล้วก็
แล้วก็เรื่องสาย
เรื่องสาย
บอกซิว่าทำไม
สามอย่าง
สามอย่างใช่ไหม แล้วก็มีกะเลกะล่อนด้วย
คืออะไร
ก็นี่ไงเนี่ยดอกเล็กๆส้มๆน่ะ ลองบอกแล้วทำไมเราถึงเอากล้วยไม้ในบ้านเรามากินได้คะลองบอกสิ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า ทำไมไม่รู้ล่ะ เอาบอกเร็วๆคุยกันก่อน เพราะว่ามันไม่มีสารพิษไงเราไม่ได้ฉีดยาตรง เราไม่ได้ฉีดยา
ใช่
ผู้บอก ผู้ชมก่อนเร็ว
เราหาไม่ได้
หาอะไรไม่ได้ มันโม่อะเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเก็บดอกกันดีกว่านะคะ เอาไปหอมถือกรรไกรค่ะ พนักงานค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนว่าเดี๋ยวเราจะมาหาตัวไหนกันเนาะ นี่
เอาทีละกี่
เราเอามาเอาดอกนี้
อันละห้าไหมนะ
เอาดอกนี้ก่อนดอกเราตัดดอกนี้ก่อนเร็วโอ้ยหอม เดินไปดีๆ
อันละห้าไหมนะ อันละห้าไหม
ตัดดอกหนึ่งตัดไป หนึ่งถือให้ผู้ชมดูสิ นะเอาใกล้ๆหน้าสิเอาใกล้ๆหน้า เทียบหน้าหนูอะเทียบหน้าหนูอ๋อแม่หอมอะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร จำได้ไหมตะกี้พูดแล้ว
ไม่รู้
โอเคอ่ะตัดอีดอก <laughs> ตัดดอกนี้เร็ว
นะถือไว้ก่อน
อ่ะน้าใส่กระมังไว้ก่อนนะ
เอา
โอ้ยตกเก็บมาเร็ว เก็บดีๆเก็บดีๆมา
ไปไหนล่ะ เก่งจะขาด
อันนี้อีกดอกหนึ่ง
5 ดอกไหม
อ่ะเรามาเก็บดอกอื่นเราเก็บเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่กระมังนะคะ
อันนี้กระมังไหนซื้อมาใหม่
เออซื้อมานานแล้ว
ปกติน้ำไม่มีแบบนี้นะ
มันอยู่ในครัวไง
เหรอ น้าซื้อมานานยังอ่ะ
อ่ะเราตัดตรงนี้นี่ตัดช่อนี้ดีกว่านี่ ตอนนี้
นี่เลย
เออ ปุ๊บเออ ใส่ไป
นะมันมีอันที่ไม่สวยเอาออกไป
ไม่สวยก็ทิ้งไง เอาไปหอมนี้อีกแล้ว เรามาเอานี้ก่อน
ระวังตัวอะไรนะระวังจะขาดคืองูนะ
นี่เราเอานี้เลยอันใหญ่ๆเลยเนาะ เอาวางกระมังก่อนไม่หอมวางกระมังค่ะ เราตัดก้านเลย ตัดก้าน
นี่นะ
เออตัดตรงนี้เลยตัดต่ำๆเอออ่ะโอเคตัด
ไป เอ้ย จ้า
อีกเออเฮ้ย
เหนื่อย
เอาอย่าเขย่าสิ นี่เราก็ได้ไวเกียร์แล้วอีกอันหนึ่ง
3ครบแล้ว
ไปไหนดีเอาอะไรดี
เอาอีกละ นี่บอกก็เอา 3อยากเอาอีกละ
พอแล้วหรือพอแล้วเนาะ อ่ะโอเคพอดีกว่าเดี๋ยวเข้าบ้านไป ทำก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายชมต่อ อันนี้เรามาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทอดกันเลยเดี๋ยวเสร็จแล้วอุ้ย ไปทอดแล้วทอดให้ป้าหอมกินนะคะ แล้วเราก็กินกับน้ำจิ้มบัวให้ป้าหอมใช่ไหมคะ ดอกกล้วยไม้เราทอดกินได้เพราะว่าเราไม่ฉีดยาเราไม่พ่นยานะคะ ถ้ากล้วยไม้ที่ซื้อตาม ตลาดมาอย่างนั้นมาทอดกินไม่ได้นะคะ นะถือให้ ดูสีหน้าคนรอค่ะ <laughs> ก็อยากกิน นะ
ทำไมเมื่อกี้มันเป็นฟองอ่ะ
เอาน้ำมันเดือดไง
มันเป็นฟองลูกใหญ่เลย โอ้โอ้ระวังตกไปนะ
โดดอกมันทอด โอเคเดี๋ยวเรามารอดูตอนเสร็จนะจ๊ะ นี่เสร็จแล้วไปหอมเป็นไงบ้าง
ช่วย ทำไมมันดูยับยับอ่ะ
เอาก็เป็นทอดไง เดี๋ยวไปหอมกินก่อนนะคะแล้วหอมบอกผู้ชมก่อนว่าเดี๋ยวหนูไปกินก่อนนะ
อยากกินแล้วอ่ะ
<laughs> โอเคบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายท่านผู้ชมกันเร็ว
ร้อน